ประวัติหลวงปู่จ้อย หลวงปู่จ้อยจัดเป็นคณาจารย์ที่สำคัญองค์หนึ่ง มีชื่อเสียงมาก ใครก็ตามเมื่อมาที่วัดบางช้างเหนือ จะต้องระลึกนึกถึงหลวงปู่จ้อย เหมือนอย่างคนไปวัดไร่ขิง หรือพูดถึงวัดไร่ขิง จะต้องระลึกนึกถึงหลวงพ่อวัดไร่ขิง ไปวัดโสธร ก็ระลึกนึกถึงหลวงพ่อโสธร ไปวัดบ้านแหลม ก็ระลึกถึงหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเป็นต้น ประมาณต้นแผ่นดินของสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีเด็กชายคนหนึ่ง ถือกำเนิดขึ้นมาแถบแม่น้ำนครชัยศรี แม่น้ำท่าจีน พื้นเพบริเวณนี้คือตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เด็กผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าจ้อย ชีวิตในวัยเยาว์ไม่มีหลักฐานปรากฏแน่นอน ทราบเพียงว่าเป็นบุตรนายนาคกับนางจิ๋ว สุขบำรุง นามสกุลนี้มีภายหลังในช่วงรัชกาลที่ 6 มีพี่น้องร่วมสายโลหิตทั้งสิ้น 3 คน 1. นางพุ่ม 2. นายเมฆ 3. นายจ้อย นายจ้อยในสมัยเยาว์วัย มีอุปนิสัยออกไปทางสนใจทางด้านวิชาอาคมต่างๆเป็นอย่างมาก ครั้นเมื่ออายุครบบวช ได้อุปสมบทในพระพุทธศาสนา ใช้ชีวิตอยู่ในสมณเพศ ก็สนใจใคร่รู้การร่ำเรียนคาถาอาคม จนกิตติศัพท์เลื่องลือไปทั่ว มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ที่มีชื่อเสียงเด่นๆ2รูปคือ พระภิกษุรุ่ง พระภิกษุพรหมบัวโต โยมบิดาหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นฆราวาสมีมาก ซึ่งได้ถึงแก่กรรมไปเกือบหมดแล้ว ตามข่าวเล่าลือเกี่ยวกับบุญญาภินิหารของหลวงปู่จ้อย ในระหว่างที่ท่านมีชีวิตอยู่ มีผู้เล่าลือว่า เดิมทีเดียวบริเวณหน้าวัดบางช้างเหนือ ติดริมฝั่งแม่น้ำมีกอไผ่มาก เป็นที่อาศัยของนกทั้งหลาย เป็นที่ต้องใจของนักฉมังปืนที่จะได้ทดสอบฝีมือ มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงปู่มาพบเข้า ท่านก็อนุญาตให้ยิงนกได้ แต่ยิงเท่าไรก็ยิงไม่ออก เป็นที่น่าอัศจรรย์แก่นักยิงปืนและผู้พบเห็นเป็นจำนวนมาก ต่อมา กอไผ่เหล่านั้นก็ถูกทลาย เอามาทำเครื่องรางของขลังจนหมดสิ้น โดยที่ทางวัดไม่ต้องขุดไม่ต้องถอนแต่อย่างใด น้ำมนต์หลวงปู่จ้อยว่ากันว่า ศักดิ์สิทธิ์กันนักแล ใช้รักษาได้สารพัดโรค ใครเจ็บไข้ได้ป่วย ต่างก็มาขอน้ำมนต์ของหลวงปู่จ้อยไปรักษา เจ๊กคนหนึ่งภรรยากำลังตั้งครรภ์ใกล้คลอด พอครบกำหนดภรรยาเจ็บท้อง มีอาการปวดรุนแรงมาก เพราะไม่สามารถคลอดบุตรออกมาได้ จึงรีบพายเรือมาหาเพื่อขอน้ำมนต์จากท่าน พอมาถึงก็เล่าเรื่องภรรยาของตนให้ท่านฟัง พร้อมทั้งขอน้ำมนต์ หลวงปู่บอกว่าน้ำมนต์เสร็จแล้ว เจ๊กคนนั้นตกใจ เพราะเอาขวดใส่น้ำไปให้ท่านทำน้ำมนต์ ยังไม่เห็นท่านปลุกเสกเวทมนต์อะไรเลย กลับบอกว่าเสร็จแล้ว จึงลาท่านกลับ และคิดว่าน้ำในขวดนั้นต้องไม่ใช่น้ำมนต์แน่ จึงเอาไปเททิ้ง เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ เพราะเทเท่าไหร่ก็เทไม่ออก จึงคิดว่าเป็นน้ำมนต์แน่ รีบกลับนำไปให้ภรรยา ปรากฏว่าพอภรรยาดื่มเข้าไปสักครู่เดียว ก็คลอดบุตรได้ง่ายดาย สร้างความศรัทธาเชื่อถือกันมาจนทุกวันนี้ อีกเรื่องหนึ่ง สมัยนั้นมีเรือกลไฟ ซึ่งมีไม่มากนัก บรรทุกสัมภาระจากเหนือล่องมาทางใต้ ถึงปากแม่น้ำท่าจีนเมืองสมุทรสาคร ซึ่งจะต้องผ่านวัดบางช้างเหนือเป็นประจำ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ชี้ให้ลูกศิษย์ดูว่าทำไมเรือจึงแล่นอยู่กับที่เป็นเวลานาน พวกลูกศิษย์ต่างประหลาดใจไปตามๆกัน อีกครู่หนึ่ง ท่านบอกว่า แล่นไปได้ เรือจึงสามารถเคลื่อนไป นับว่าวาจาของท่านศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เป็นที่ประจักษ์แก่ศิษย์ทั้งหลาย หลวงปู่มีคาถาอาคมทางเมตตามหานิยม พ่อค้าแม่ค้าท่องบนคาถาของท่านแล้ว ซื้อง่ายขายดีมีกำไร ได้พยายามสืบหาคาถานั้น แต่ไม่มีผู้ใดจดจำได้ เป็นที่น่าเสียดาย ในบั้นปลายชีวิตของท่าน มีเรื่องสุราเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นที่โจทย์ขานกันว่า ท่านชอบสุราจนถึงถูกสอบสวนจากพระสงฆ์ผู้ใหญ่ บางท่านเล่าว่า หลวงปู่ได้รับเชิญจากทางเมืองหลวงคือฝ่ายวังหน้า ให้ไปจำพรรษาเป็นเวลาได้ปีเศษ ต่อหน้าผู้คนทั้งหลายที่เป็นเจ้านายเจ้าพระยา ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ท่านได้ดื่มน้ำบริสุทธิ์ธรรมดา แต่คนฝ่ายตรงข้ามกลับเห็นว่าดื่มสุรา เพราะเรื่องสุราเกี่ยวข้องกับชีวิตของท่านอย่างนี้ ฉะนั้นเวลาผู้คนซึ่งมาบนบานศาลกล่าวกับหลวงปู่ในปัจจุบัน จึงมีเครื่องเซ่นไหว้ พร้อมทั้งมีสุรามาด้วย ตราบเท่าทุกวันนี้ ชีวิตของหลวงปู่ยืนยาว ผู้เล่าบางท่านบอกว่า เคยเห็นท่านตอนชราภาพมากแล้ว มรณภาพประมาณปีพ.ศ. 2440 ถึงพ.ศ.
2442 อายุได้ 80 ปี เรื่องอภินิหารต่างๆมีผู้รับรองกันว่า เป็นเรื่องจริง เล่าสืบกันมาชีวิตของท่าน อาจพิสดารโลดโผนกว่านี้ เนื่องจากไม่มีผู้ใดจดบันทึกไว้เป็นหลักฐาน เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอาจคลาดเคลื่อนหรือขาดหายตอนสำคัญสำคัญไป หลวงปู่จ้อย เป็นเจ้าอาวาสรูปหนึ่งของวัดบางช้างเหนือ ในช่วงปีพ.ศ. 2400 ถึงพ.ศ. 2442 หลังจากหลวงปู่จ้อยมรณภาพแล้ว 50 ปี เหตุการณ์ต่างๆที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่จ้อย ยังมีผู้กล่าวขานสืบมาไม่ขาดสาย ได้มีลูกศิษย์ที่เคารพนับถือ และเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ ได้ร่วมกันสร้างองค์หลวงปู่จ้อยเป็นที่ระลึก โดยมีนายเจือไหลวาริน เป็นนายช่างประติมากรใหญ่ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยเห็นหลวงปู่ เป็นผู้ติและเสริมแต่ง จนได้หุ่นอันแท้จริงของหลวงปู่ แล้วจึงหล่อรูปท่านไว้กราบไหว้บูชา ศาลหลวงปู่จ้อยเดิมเล็กมาก สร้างไว้ตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนา พ.ศ. 2495 ไม่สวยงามคับแคบ อีกทั้งมีประชาชนมาเคารพสักการะหลวงปู่เพิ่มขึ้น มีความเชื่อศรัทธา เพราะต่างก็ได้รับผลสำเร็จต่างๆตามความประสงค์ เป็นที่น่าอัศจรรย์ มีงานมีการก็บนไม่ให้ฝนตก ของหายก็ได้คืน ประชาชนถิ่นนี้และถิ่นใกล้เคียงนับถือหลวงปู่มาก ดังนั้น เมื่อปีพ.ศ. 2512 ทางวัดจึงจัดสร้างศาลาหลังใหม่ให้ท่าน โดยมีพี่น้องประชาชนช่วยกันบริจาคเป็นจำนวนเงินประมาณ 70,000 บาท เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเป็นประธานทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธปฏิมาประธานวัดบางช้างเหนือ ได้เสด็จเข้าวิหารหลวงปู่จ้อย ทรงจุดธูปเทียนบูชาสักการะด้วย ข้อเขียนตอนหนึ่งของสดกุรมะโรหิต มีว่าหลวงปู่จ้อยเชี่ยวชาญทางการรักษาโรคด้วยน้ำมนต์และวิชาอยู่ยงคงกระพัน มีวาจาศักดิ์สิทธิ์สร้างให้วัตถุหยุดหรือเคลื่อนไหวได้เป็นที่ประจักษ์แก่คนทั่วไป ในทางการค้า มีคาถาให้ท่องบน สามารถทำให้เกิดความเจริญได้ทันตาเห็น อีกตอนหนึ่งว่า เรือโดยสารวิ่งรับส่งคนและบรรทุกสินค้า ซึ่งต้องวิ่งผ่านศาล ถ้าวันไหนไม่จุดธูปบูชาบอกเล่า และเบาเครื่องเวลาผ่าน จะต้องมีอันเป็นไปเสมอ เช่น เครื่องดับไม่ยอมทำงาน คราวหนึ่งไม่นานมานี้ นายทหารคนหนึ่งที่ห้องส่งวิทยุกรมการรักษาดินแดน นั่งฟุบไปกับโต๊ะคล้ายสลบไป พอฟื้นขึ้นมาก็บอกว่า พวกที่มาส่งวิทยุไม่ได้มากันแค่นี้ วิญญาณหลวงปู่จ้อยก็ตามมาด้วย ชาวไร่องุ่นที่สามพราน ถ้าต้องการให้องุ่นงาม ก็พากันไปบนบานศาลกล่าว มักจะพบกับความอุดมสมบูรณ์สมความตั้งใจ การขอฝนหรือห้ามฝน ชาวบ้านก็ใช้วิธีบนหลวงปู่ ทุกคนที่สามพราน จะพากันประหลาดใจที่ทุกๆปีหลังงานวัด ฝนจะตกใหญ่เป็นการล้างวัดให้สะอาด เพราะระหว่างงานมีของสกปรกตกเรี่ยราด หลวงปู่เกลียดงิ้ว เกลียดหนังตะลุง โดยมาก โรงงิ้วโรงหนังตะลุงมักจะพัง เพราะเกิดพายุพัด ส่วนโบสถ์ศาลาการประเรียน พายุไม่แตะต้อง ความรู้เก่าๆ เอามาบอกเล่ากันเพลินๆครับ วัตถุมงคลที่หลวงพ่อท่านสร้าง เท่าที่เล่นหาว่าท่านสร้างจริงๆมีอยู่สองประเภทก็คือ วานอน แกะจากหินและตะกรุดไม้รวกหน้าวัด ผู้เขียนเคยเรียนสอบถามครูบาอาจารย์ท่านก่อนๆว่า จะมีวิธีสังเกตวานอนหินแกะกับตะกรุดไม้รวกหน้าวัดอย่างไรบ้าง คำตอบที่ได้ง่ายและชัดเจนจริงๆครับ 1. เอามือลูบไม่มีคม 2. ในร่องรอยจาน ความเก่าของสีในร่องเท่ากับผิวพื้นข้างบน เรื่องของหลวงปู่จ้อยก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากไว้เพื่อระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ครับ ให้เสียงโดยนักอ่านพันหน้า อาจารย์อาวุธสหายเทวดา